วิธีหาเงินล้านแบบไวที่สุด คุณก็รู้ใช่ไหมคะว่าต้องเข้ามาในออนไลน์ แต่วันนี้นะคะยังไม่มั่นใจยังไม่กล้า เพราะว่าคุณยังเป็นมือใหม่ เริ่มไม่ถูก คุณอยากทำได้ด้วยตัวเอง คุณอยากที่จะประสบความสำเร็จ พี่หญิงแนะนำแบบนี้เลยค่ะ คุณต้องลุกขึ้นมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ เพราะวิธีนี้นะคะจะเป็นวิธีการที่ต้นทุนต่ำแต่กำไรสูงและที่สำคัญนะคะ อนาคตสดใส เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสร้างตัวตนจนติดตลาด คุณจะขายได้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณยังคงยิง ad ขายแบบเดิม คุณจะต้องเพิ่มเงินอยู่ทุกครั้ง คุณจะต้องเสียเงินอยู่ทุกครั้ง แล้วมีแนวโน้มนะคะว่าค่า ad เนี่ยจะเพิ่มขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆด้วย แต่ถ้าวันนี้คุณเป็นมือใหม่ หรือคุณต้องการ rebrand แล้วก็อยากทำได้ด้วยตัวเองนะคะ อยากเข้าใจในแก่นแท้ของการทำธุรกิจออนไลน์ ในยุคนี้แบบไม่ต้องหลงทาง อยากรู้เคล็ดลับในการสร้างเพจแสน follower แบบที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาท สอนคุณแบบเจาะหาคำตอบได้ ไม่เอาคำว่าคนนั้นว่าแบบนั้น คนนั้นว่าอย่างนี้ แต่ต้องพิสูจน์ให้ได้ และที่สำคัญคือคุณไม่ต้องยิง ad เลยนะคะ คอร์สเรียนแบบ วี ไอ พี พร้อมเวิร์กช็อปนะคะ หลักสูตร Millionaire Personal Branding ปั้นตัวเองให้ดังปังทะลุล้าน คอร์สนี้นะคะ คุณจะเข้าใจแก่นแท้และหัวใจของการสร้าง Personal Branding และวิธีการหา Positioning ของคุณในออนไลน์แบบมือโปร เทคนิคการสร้างผู้ติดตาม และวิธีการแจ้งเกิดที่คุณทำได้เอง ด้วยกลยุทธ์แบบออร์แกนิก ที่สามารถวัดผลได้ พาสร้างช่องทางรายได้ที่เหมาะสมกับคุณ และตอบโจทย์ปัญหาของกลุ่มเป้าหมายอย่างแท้จริงค่ะ พาคุณสร้างช่องในการทำการตลาดแบบที่คุณถนัด และสามารถจัดการได้เอง เทคนิคการออกหน้ากล้องให้คุณดูแพงแล้วก็ขายได้ สอนทุกขั้นตอนเป็น step by step แบบจับมือทำ คุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงแน่นอนหลังจากจบคอร์สนี้นะคะ จากโค้ชพี่หญิงนะคะ จากคนที่สร้างตัวตนด้วยการออกมาพูดไลฟ์ค่ะ วันนี้ถ้าหากว่าใครที่สนใจรอบนี้พี่หญิงจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะ ถ้าเวลานี้เป็นเวลาที่ใช่สำหรับคุณ มาเจอกับพี่หญิงในคอร์สนี้ให้ได้นะคะ Millionaire Personal Branding ค่ะ ปั้นตัวเองให้ดังปังทะลุล้าน แล้วเจอกันนะคะ